จะพามาเก็บเกาลัดกับพ่อบ้านญี่ปุ่นกัน เป็นต้นเกาลัดที่หล่นให้เก็บอยู่ตามข้างทาง อยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บเกาลัดกันเลย แค่ขับรถเส้นทางเขามาบ้านแม่ย่า แต่ว่าเห็นเขาหล่นตลอดอยู่ข้างทาง อดใจไม่ไหวก็เลยขอจอดเก็บกันสักหน่อยเลย อย่างที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจมาเก็บก็เลยไม่มีอุปกรณ์อะไรมา แต่ก็ยังโชคดีที่มีถุงมือ แล้วอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าลูกเกาลัดเนี่ยเขามีหนามคมมาก จะต้องใช้รองเท้าเนี่ยเหยียบเท่านั้นถึงจะสู้กับหนามเขาได้ เหยียบให้ลูกเกาลัดเนี่ยอ้าฉีกออกมา เพื่อเราจะได้เม็ดเกาลัดที่อยู่ข้างใน ถนนเส้นที่เรามาเก็บเกาลัดกันเนี่ยเป็นเส้นทางเขาไม่มีบ้านคนเลยเก็บไปก็วังเวงกันไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของเขาเลยก็จะเห็นร่วงหล่นอยู่ตามข้างทางเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าใครที่มีพื้นที่ปลูกเกาลัดและอยากปลูกไว้เองที่บ้านเนี่ยก็จะมีต้นพันธุ์อยู่ตามโฮมเซ็นเตอร์ญี่ปุ่นนะดิฉันก็อยากปลูกแต่เห็นความสูงของต้นเขาแล้วเนี่ยขอผ่านดีกว่าไว้อยากกินเนี่ยค่อยไปเก็บที่บ้านคุณป้าญี่ปุ่น คุณป้าบอกว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็เข้ามาเก็บไปได้เลย วันนี้ขนาดจอดเก็บกันตามข้างทางก็ได้เกาลัดกลับมากันเยอะมาก บางลูกเนี่ยหล่นลงมาก็เหลือแต่เปลือกเมล็ดหลุดกระเด็นออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วถ้าไม่ใช้รองเท้าเหยียบเกาลัดออกมาแบบนี้มือก็ไม่สามารถทำได้จ้ะแค่ตอนหยิบเม็ดออกมาเนี่ยก็โดนจิ้มไปหลายแผลแล้วนะหนามคมมากจะให้เก็บกินง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ เก็บเกาลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า จะทำเกาลัดเชื่อมเมนูที่ชื่นชอบมาก ต้มน้ำร้อนเดือดๆเนี่ยมาเทแช่เกาลัดทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง ครบเวลาก็มาแกะเปลือกเกาลัดออก เปลือกก็จะนิ่มแกะออกง่าย มีที่ปอกเนี่ยได้มาจากร้าน100 เยนสะดวกปอกง่ายและที่สำคัญเนี่ยไม่มีคมด้วย เกาลัดเนี่ยทำกินเองก็อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึง ยุ่งยากที่สุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการปอกเปลือกนี่แหละจะนำเกาลัดที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ยไปต้มอีกครั้งพร้อมกับใส่เบกกิ้งโซดาด้วยเล็กน้อย ต้มประมาณ 15 นาทีจนน้ำเป็นสีนี้ก็มาล้างออกด้วยน้ำเย็น แล้วก็ลอกเปลือกบางๆเขาออกอีกครั้ง ให้พ่อบ้านชิมและพ่อบ้านบอกว่าอร่อยมาก วิธีเชื่อมเนี่ยก็ตั้งหม้อเทน้ำให้ท่วมเกาลัด ใส่น้ำตาลลงไป 200 กรัม ดิฉันใช้เป็นน้ำตาลอ้อยหรือว่าใครจะใส่เป็นน้ำตาลธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าชอบหวานๆเนี่ยก็ใส่น้ำตาลเป็น 300 กรัมเลยก็ได้ เชื่อมจนน้ำเริ่มแห้งลงมาเม็ดเกาลัดเริ่มใสๆก็เป็นอันใช้ได้อร่อยหวานทานเพลินมาก อีกหนึ่งเมนูโปรดของดิฉันกับลูกสาวเลยเนี่ยก็เป็นข้าวปั้นโอนิกิริเกาลัด เกาลัดเนี่ยทำเมนูโปรดเมนูอร่อยอร่อยได้หลายเมนูจริงๆ อร่อย confirm
おいしい。
เป็นฤดูกาลที่ดีต่อใจมีแต่ของอร่อยรอบตัว